มันไม่ปกติเออ
ภาษากาย
ภาษากายยังไง
กอดอกทำไมไม่เข้าใจ
มันลุกลักลุกลิกลุกหลิก
อ่ะต่อต่อ
เออ
พี่ถามจริงๆเราเป็นแฟนกันไหมพี่ถามตรงๆเลยเหมือนชาวบ้านน่ะ
เฮ้ย
อ่ะตอบพร้อมกันนะ
อ่า
อานับ
หนึ่งสองสามไม่ได้เป็น
ไม่ได้เป็นค่ะ ไม่ได้เป็น
เอออ้าวแล้วทำไม
แต่ทุกคนคิดเรามากเลยนะ
นะไม่จบอ่ะ
อ่า
เออ
อะไรนะ
เออเออเออ
ก็คืออย่างงี้อธิบายเขาว่า
สู้
partner คือหนูเชื่อว่าทุกๆคนนะคงมีหนึ่งคนที่แบบไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือจะเป็นอะไรอะ
เออ
เออ
แต่สถานะไม่ใช่แฟนอะไรเงี้ยจะมีอยู่คนหนึ่งที่เรารู้สึกอยู่ด้วยแล้วสบายใจ
อ่า
ซึ่งความสัมพันธ์ของเราเป็นแบบนั้น
อืม
เออ
ใช่คือเราเป็นความสบายใจของกันและกันเป็นเพื่อนคอยเตือนสติคอยให้ความสนุกกินข้าวด้วยกันอะไรอย่างเงี้
ใช
คือ
ยแต่ก็
่
partner กัน support กันอะไรอย่างนี้หรอ
support กันใช่คือจริงๆดีใจมากๆที่แบบทุกคนชื่นชอบแล้วก็
ครับพ่อใช่พอ
เออ
เหมือนแบบ feel จับจิ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็แบบยืนยันตัวนี้เลยว่าเราเป็นเพื่อนกัน
แล้ว
ไม่งั้น
แต่มาก็
คน
พี่ถามย้อนกลับไปมันเกิดจากอะไรขึ้นมา
ยัง เคยโดนถามแล้วแล้วต่อไปยังไม่จบเขาจะไม่ใช่สิ่งที่
เออมันเกิด มันมันเกิด
จะไม่ใช่สิ่งที่เขาอยากได้ยินเขาจะตอบ
มันเกิดจากอะไรขึ้นมาถึงแบบเฮ้ยมันกลายเป็นว่าเฮ้ยคู่เรามาว่า
เอาจริงๆนะ
เออ
เราเหมือนกันมาก
เออเออผมว่านิสัย
เราเหมือนกันมากมากจนซะแบบเรารู้สึกว่าแบบคือด้วยมาร์คเป็นผู้ชายด้วยแหละแล้วหนูก็เป็นผู้หญิงเนี้ยคือพอแบบมันเป็นเหมือนฝาแฝดอะที่แบบเดินมาแล้วแบบเธอเหมือนฉันมากฉันเหมือนเธอมากเวลาน้องๆใน
อืม อืม
GMMTV ก็จะบอกว่าพี่เหมือนพี่น้ำตาลมากเลยอะพี่เหมือนพี่มาร์คมากเลยอะ
เออใช่ใช่ใช่
คือนิสัยเหรอครับหรือว่าบุคลิกอะไรอย่างนี้ที่เหมือนกัน
เออ น่าจะนิสัยมากกว่าบุคลิกไม่ได้เหมือนขนาดนั้นครับแต่ด้านนิสัย
แล้วไม่งั้นพี่ถามแล้วกันอะไรที่เหมือนกันน้ำตาลเหมือนอะไรในตัวมาร์คที่ทุกคนทักว่าเหมือนกัน
หนูว่าความจริงใจนะ
อ่
อืมอืม
ที่เรามีเหมือนกัน
า
อืม
เปิดมาสู่
ไม่คือตอบจิ้นอะไร
มันคือตอบจริงเราเป็นคนแบบอาจจะเป็นคนที่ตรงๆเหมือนกันแบบว่าใจใจเหมือน
มันดีมันดี เออเออเออ
ใช่ใช่
กัน
เออ
ใช่
เขาทำอะไรทำให้เรารู้สึกว่าเขาเป็นคนจริงใจอะน้ำตาล
ทำอะไรเหรอคะ คือหนูรู้สึกว่าเวลาหนูทำอะไรไปเนี่ย เขารู้ว่าสิ่งที่หนูทำเนี่ยความต้องการหนูคือแบบ เอ้ย อันนี้เล่นนะ ไม่คิดมากอะไรเงี้ยคือมันเหมือนแบบ
เออ
เออพอเราเจอคนที่แบบ รู้สึกคลิกอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่า เออ เราอยากมีเขาเป็นเพื่อนเนาะอะไรเงี้ย
แล้ว
แต่
แล้ว
มาร์ค
ว่าการคิด
มาร์คอะมีอะไรที่เหมือนในน้ำตาลที่หลายคนบอกว่าเราเหมือนน้ำตาล
รู้สึกแบบนั้นไหม
น้ำตาลสิ่งที่เหมือนเลยผมว่าน่าจะความแบบช็อต feel
ทัด feel กัน
ใช่
ทัดกันเองนี่เหรอ
ช็อตกันเองบ้างหรือว่าแบบชอบแกล้งคนอื่นหรือก็ช็อตคนอื่นเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออเออเออ เออ
เพราะว่าสิ่งนี้จะเป็นแล้วก็มีจะมีคำพูดที่แบบ
เขาจะเอามาสี่เลยตอนนี้
คือพอสนิทกันแบบคำพูดแบบเพื่อนกันมันจะจูนเข้าหากันเองโดยไม่รู้ตัว
ใช่ใช่เหมือนในกลุ่มแหละ
เวลาเรา เวลาเราเอาคำพูดไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
แต่จริงๆเราตอนนี้เรามีคำที่ห้ามพูดแล้ว
ขออนุญาตถาม
มา
คือ
ไม่พูดไม่ได้เดี๋ยวมัน
มาความรู้สึกของเราที่มีต่อน้ำตาลเหมือนกันไหมกับที่น้ำตาลมีต่อเรา
เหมือนกันสิ
อ่า
เพื่อนกันก็รู้สึกเหมือน
อ่า
แต่มาก็เคยบอกว่าแบบน้ำตาลอาจจะชอบเขาก็ได้นะแต่แบบไม่แสดงออก
อ่า
ไม่ถูก
แสดงออกแบบนี้อะไร
ก็ไม่แน่
น้ำตาลชอบมากไหม
ไม่มาเต้าข่าวเนี่ย พอพูดแล้วมี
ไม่ไม่ไม่ฟัง
เอาละเริ่มแล้ว
ฉันไม่ได้เต้าข่าวฉันสันนิษฐานคนเรามันคิดสงสัยได้ปะ
ฉันก็เคยคิดว่าเธอชอบฉันหรือเปล่า
เพราะว่าใน
เออ
และ
รายการ
อะไรที่ทำให้คิดว่าฉันชอบเธอ
เพราะมีบางอย่างที่รู้สึกว่าเวลาทำไมคนอื่นถามเธอต้องดูเหมือนเขินอะไรเงี้ย
เออ
ก็เลยเรารู้ไงว่าความสัมพันธ์เราเป็นเพื่อนกันแล้วคนมาจิ้นอ่ะเธอเวลาเธอมีเพื่อนแล้วคนมาจับอุ้ยเป็นแฟนกันในห้องเงี้ยมันก็เขินปะเธอทำไงถูกไหม
ไม่แต่ในรายการน้ำตาลชอบพูดตรงว่าแกชอบฉันแกชอบฉัน
เออ
เนี่ยเล่นเยอะถูกไหมอันเนี้ยเป็นพยานคือเล่นเยอะกว่า
เออ
แกล้งแกล้ง
ผม
เอาเป็นว่า
ไงแกล้ง
เราทั้งคู่ก็ต่างสงสัยกันว่าแต่ละคนชอบกันหรือเปล่า
โอ
ไม่ส้งสัยคือเอาง่ายๆคือหลังบ้านหนูก็คุยกันเสมว่าแบบโอ๊ยแบบเออทำอย่างนี้แล้วแบบแฟนคลับเขาจิ้นว่ะอะไร
อ่ะ
อ่ะแล้วตอนนี้เคลียร์กันยังว่าสรุปต่างคนต่างชอบกันไหม
ไม่เคยเคลียร์เพราะว่าไม่เคยรู้สึกต่อ
ก็เรียกก็พวกเราพูดกันแล้วไง
ใช่ไม่เคยเคลียร์เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเราเป็นเพื่อนกัน
แรงเชียร์แรงคิดจากทางบ้านมีส่วนไหมทำให้ความรู้สึกอาจจะเปลี่ยนได้
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าเขาจะถามไม่จบฉันนึกว่าแรงจากทางบ้านมีผลไหม
แล้วเรารีบตอบ
ที่ทำให้เรามีงานอะไรอย่างเงี้ยฉันรู้ว่าอันนั้น
เออใช่จริงๆขอบคุณแบบจริงๆที่เรามีงานคู่กันเนี่ยก็เป็นเพราะว่าแรงเชียร์จากทุกคนเลยนะขอบคุณมากเลยนะคะ
แล้วยิ่งจะมีโอกาสผีผลักไหมรู้จักไหมว่าผีผลักอ่ะ
ผีผลักอ่ะ
ผีผลัก
เอางี้ตอบในสิ่งที่เขาอยากได้ยินไปนะเธอ
เธอว่ะเขาเรียกกันว่าเธอว่ะ
ไม่เธอกับฉันไง
ขอพูดก่อนตอนสัมภาษณ์อยู่อ่ะมันมีรังสีของพี่แจ็คอยู่ เหมือน
พี่แจ็คอยู่นี่เหรอ
จะไปเก็บ
เธอเขาอยากได้ยินนี้ฉันรู้เลย
อ่ะพูด
ถ้าพี่แจ็คไม่อยู่
40ถ้าไม่มีใคร
ใช่เขาจะเอามาสี่กันเอามาสี่
ได้ไหม
ได้ไหมอ่ะ
ได้ไหม
ให้เธอตอบก่อน
ฉันได้ ไม่ก็40แล้วถ้าไม่มีจริงๆ
เราจะคบกัน
ขอคิดดูก่อนได้ไหมขอคิดดูก่อน
ขอคิดดูก่อนนะแล้วเกิดจะคบกัน
ไม่ใช่ถ้า40เราจะคบกัน
โอเค
ถ้าไม่มีใครแล้วจริงอะไรเงี้ยเดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวไม่รู้
โอเคครับได้ครับพอดีว่าเขาจะเอาสัมภาษณ์คู่
นี่ไงอยู่ในรายการด้วยนนนท์เป็นยังไงบ้างเราอยู่ในรายการเราเห็นเขา
นนรู้
นี่แบบเป็นสักขีพยานนะกู
การแสดงทุกอย่างครับการแสดงทุกอย่าง อันนี้ก็ นักเรียนโคฟามสวอันนี้ก็สนใจการแสดงอย่างสุดขั้น
เราก็มสว
เราก็มสว
ก็คือเด็กการแสดงหมดเลย
เด็กการแสดงหมดคุณเชื่ออะไรไม่ได้หรอกครับ
แล้วคุณแจนมสวมาไม่
หนูเรียนการเมืองมา หนูเป็นได้แค่สักขีพยานให้
จริงๆพอเราเห็นเขาจิ้นกันเราสองคนน่ะด้วยความที่เราสนิทกันเรารู้สึก
ขนลุกครับขนลุก
ยังไงแหละ
ตลก
มันตลกยังไง
มันเพื่อนกันไงคือมันสนิทกันหมดอ่ะ
แต่นี่ชอบอ่ะมันน่ารัก
สาวจิ้นสาวจิ้นสาวจิ้น
แก
มันดูแบบตลกอ่ะ
ก็คือจะไม่ได้เดี่ยวแล้วนะก็คือต้องสับในนี้แหละ
แต่แล้วนนท์ตอนที่ร่วมรายการกันพอเขาแซวกันเราเขินไปหรือว่ารู้สึกว่า
ตลกครับ
เขาชอบกันจริงไหม
มันพอเราสนิทกันมากๆเรารู้ไส้รู้พุงเราทุกอย่างเนี้ยเรารู้สึกว่ามันตลกมันแบบว่ามันจะขนลุกนิดหน่อยอ่ะหมายถึงว่าแบบมันจะเป็น feel แบบเพื่อนกันมากๆแบบเฮ้ยมึงอะไรเงี้ยมันจะแบบ
คือนนท์อยู่หลังกล้องแล้วไม่เห็นทุกอย่างมันคือจริง แต่ว่าสิ่งที่คนอินอ่ะเดี๋ยวคือ ใน TikTok ที่เขาตัดมา นี่คือมันต่างกัน
จริงๆเวลาเราถ่ายรายการเวลาไปออกรายการเล่นเกมอะไรเงี้ยมันไม่ใช่การแสดงนะมันคือการตีกันจริงๆแต่ว่าการไปตัดต่อใน TikTok ต่างๆคลิปที่ทุกคนเห็นนะอันนั้นเป็นเรื่องของการตัดต่อ ว่าแต่ว่าในชีวิตจริงอ่ะไม่มีทางที่จะมาแบบเขินกันไม่มี
อันนี้คุยเรื่องอะไรกันอยู่นะครับ
คุยเรื่องว่าเขาจะจิ้นกันมากกว่านี้ไหมแล้วตัวแจนเองมีเห็นทั้งคู่อะไรเงี้ยมีเคลียร์ไหมเพราะนั้นเราขนลุก
นนท์คิดว่าเขาเป็นแฟนกันไหม
ผมรู้จักเขาไงผมจะไปตอบได้ไงคือมันไม่มีทางเป็นไปได้อยู่แล้วของวันนี้คือมันเพื่อนกันมากๆอ่ะมันสามารถคือน้ำตาลสามารถตบหัวมาร์คได้อ่ะมันเลยไม่
เราต้องมีภาพประกอบมาทั้งคู่ขนาด
โชว์หน่อย
ไม่ เอางี้ปกตินะ
โทษนะฮะอันนี้เอาผมเข้ามาทำไมนะฮะ
เรา
ไม่ปกติอะปกติอะมันจะมีแบบไปด้วยกันแบบเฮ้ยเพื่อนกันอะไรเงี้ยแต่ว่านนท์เขางานเยอะเขาต้องซ้อมคอนเสิร์ตมันเลยเหมือนแบบว่าแล้วน้ำตาลก็ไปถ่ายละครเรื่องเดียวกับมาร์คด้วยอะไรเงี้ยมันก็เลยเหมือนแบบว่าสนิทกันมากขึ้น
แจนหน่อยแจนเป็นไงบ้าง
แจนล่ะ
แต่ด้วยความที่เราจิ้นเราสองคนเราคิดว่าเขาน่าจะเป็นแฟนกันมั้ย
มีโอกาสไหมมีโอกาส
กลายเป็นจิ้นเขาไปแล้วเหรอ เออไม่รู้ไงเราไม่รู้ว่าแบบวันไหนผีมันผลักหรือเปล่าไม่รู้อนาคตอยู่แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างตอนนี้เขาบอกเขาเป็นเพื่อนกันก็คือเป็นเพื่อนกัน
แล้วเราแอบเชียร์ไหมเราแอบเชียร์ไหมถ้าเกิดว่าผีจะผลักจริง
ฉันเชียร์หมดทุกคู่อ่ะ
ใช่แต่ก็เชียร์หมดทุกคู่เหมือนกัน
แล้วคู่เราโอเคใช่ไหม
คะ
ๆคู่เราโอเคใช่ไหม
เอ้า
ทำไมเราเลิกมากอ่ะ
เออถอยเลย
ตอนนั้น
แล้วผ่านมาเวลาไฮมาเหงากันไหมครับทั้งสี่คนเลย
ผมไม่เหงานะ
ทำไมอ่ะเรามีแล้วเหรอ
แล้วเรามีดอกไม้ที่เห็นนะ
ผมรักตัวเองมากผมอยู่กับตัวเองได้
น้ำตาลเหงาไหมโลก
ไม่เหงาค่ะ จริงๆอ่ะพวกหนูไปกินข้าวด้วยกันมา แต่มันเป็นการไปกินข้าวแบบเพื่อน
ไปเลย
เป็นทริปคนโสดเหรอเป็นทริปคนโสดเหรอ
ไปกินข้าวกันวันวาเลนไทน์
มันไม่ได้ไปกันแค่สองคน
แต่นี่ไม่โสดไง
เอ้ย
เฮ้ยไปกินกับใครมา
อะไรยังไม่ได้บอก
ไม่โสดไม่โสด
ไม่โสดอีกพี่สื่อครับเป็น10เลยเนี่ย
อ๋อเหรอเป็นยังไงบ้าง
นึงวันนี้ใครพูดจริงไม่เนี่ยแล้วนนท์เราเป็นรุ่นพี่สุดเราคิดว่า
รุ่นพี่ไปแล้วรุ่นพี่ไปเลย
เรามาก่อนเราอยู่
มาก่อนเราเยอะเรา
แต่แล้วน้องๆพูดมาเนี่ยคนนั้นบอกว่าไม่โสดคนนี้ก็โสด
อะไรนะครับ
พูดจริงไหมเนี่ย
มีใครพูดไม่จริงบ้าง
ผมอยากรู้ว่าอะไรในสื่อบันเทิงมันจริงบ้างฮะ
ตรง
เอางี้เลยเราสามารถแบ่งได้ว่าอะไร
ระวังงานเข้านะลูก
ไม่หมายถึงว่าสุดท้ายแล้วมันแล้วแต่ว่าเราจะอนุญาตให้เข้ามาตรงส่วนไหนบ้าง
ตอบดีตอบดีแล้วเราโสดไหมครับ
อะไรนะครับ
เราโสดไหมครับ
เรารักตัวเองมาก
เฮ้ย เราคำตอบเขาไหมครับ
อะไรนะครับ
เราคำตอบเขาหรือเปล่า
ไฟสีสวยสุด
ทำไมไฟเอาไฟมันแรงเลยพี่หลีไฟ
ๆลาเนตดีมากๆเลยลาเนตดีสุด
ดีมากอยู่วงการมานานการแสดงได้ลูก
ๆอะไรนะ
การแสดงได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่
พี่เชื่ออยู่
แต่ตอนนี้มาร์คกำลังงง
ขอถามน้ำตาลนิดนึงหลายๆคนยังเข้าใจผิดคิดว่าพี่ชายเราเป็นแฟนกับเรา
โอ้ใช่แปลกมาก
ทุกคนยังเข้าใจผิดอยู่เลย
ใช่คือพี่ชายพี่ต้นนฤบดินทร์วีรวัฒโนดมกับน้ำตาลทิพนารีวีรวัฒโนดมเป็นพี่น้องแท้ๆกันนะคะ ไม่ใช่เป็นแฟนกันนะคะ
หรือว่าเป็นเพราะว่าเราแบบว่าเจอพี่แล้วก็ถ่ายรูปกันแบบหวานๆอย่างเงี้ย
นึกออกปั๊บน่าจะเป็นแบบ feel ไปถ่ายขอบสนามบอลแล้วก็นึกว่าแบบนี่เป็นแฟนนักบอลแต่ไม่ใช่ค่ะน้องสาวที่หาเวลาไปเชียร์พี่ชายเฉยๆนะคะ
คือยืนยันเนาะว่า
ยืนยันว่าเป็นพี่น้องกันแท้ๆค่ะ
อันนี้คือเรื่องนี้มันนานมากแล้วเหมือนกันนะ
คนเข้าใจผิด
มาทักบ่อยเหรอหรือว่า
เอาง่ายๆตอนเข้ามา GMMTV ใหม่มีคนถามว่าเขาแต่งงานกันแล้วเหรอเขาใช้นามสกุลเดียวกันเป็นพี่น้องที่คลานตามกันออกมาเลยค่ะ
ตอนนี้มีคนเข้าใจผิดอยู่ไหมโลกก็ยังมีคน
อาจจะมีบ้างหนูเคยเห็นในคอมเมนต์อะไรเงี้ยแบบนี่แฟนต้นเหรออะไรเงี้ยก็อาจจะยังแบบยังไม่เคยเห็นหน้าเราอะไรเงี้ย
ที่พี่ต้นเขาก็โพสต์รูปคู่กับแฟน
ใช่เพราะหวานมากเนาะ
แล้วเราเมื่อไหร่จะหวานเหมือนพี่เขาครับ
เอารออยู่รออยู่เปิดใจอยู่แล้ว อ่ะ
รอถึง40ไหมรอถึง40ไหม
สัมภาษณ์รวมดีกว่า
อันนี้เป็นเรื่องธรรมดารอ40แล้วถ้าผมไม่มีใคร
ถูกปะล่ะถ้า40
ยืนเหมือนเพื่อนเจ้าสาวเพื่อนเจ้าบ่าว
อะไรนะ
พี่ว่าความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจน
อะไรอีก
ยังอีก
เธอเสียหายนะเธอเสียหายนะในสื่อรู้ว่าแบบเธอไม่โสดอ่ะ
มันไม่ใช่อย่างนั้นพี่
เอาเหรอแล้วยังไงมันยังไงหรือว่าแค่จิ้นกันเฉยๆเหรอ
เดี๋ยวเพิ่งสรุปคือทุกคนเป็นเพื่อนกันค่ะ
เอาเหรอ
ทุกคน
ตอบตะกงตะ
แล้วเขานับถือหนูเป็นเพื่อนไหม
อันนี้ต้องถามเขาค่ะ
เออ
แล้วกับซีนี่คือยังไงหมายถึงว่ามันคือ
เอาพูดชื่อเลยเหรอเอาพูดชื่ออีกบุคคลที่เขาไม่อยู่
ซีรีส์กำลังมาใกล้จบแล้ว
ก็สนุกมากค่ะเชลลี่เมจิกปากด้วย
พวกเธอไม่มีหลุดความลับเลย
แต่วันนี้มันเก่ง
สุดท้ายแล้ว
ก็คือถ้าสี่คนนี้คือยังโสดเนาะถ้า40ก็อย่าค่อยมาว่ากัน
นะ
เดี๋ยวว่ากัน
ผมอยากรู้ว่าฟังจากอัลบั้มผมไม่โสดได้หรอ เพลง 12 เพลงอกหักไปแล้ว 8 อันนี้คือผมไม่โสดได้หรอ
อันนี้ขายของนิดนึงป่ะอันนั้นขายเลย
มีคนอาจจะมาเติมเต็มหัวใจ
นั่นหนูให้นนท์ขายงานในคอนเสิร์ตที่กำลังจะมี
ครับคอนเสิร์ตนะครับบอลเบียวนะครับ
คอนเสิร์ตเดี่ยวด้วย
บัตรยังขายอยู่นะครับผมเล่นวันที่ 23 มีนาคมนะครับที่ธันเดอร์โดมนะครับถ้าสมมติใครมีแฟนหรือไม่มีแฟนนะครับพาแฟนพาเพื่อนนะครับพาปู่ย่านะอานะครับไม่ว่าจะใครนะครับเพราะว่าพามาได้นะครับเป็นคอนเสิร์ตน้ำดีนะครับเป็นคอนเสิร์ตที่เหมาะกับทุกเพศทุกวัยนะครับผมทุกอายุทุก range นะครับผมไม่ว่าจะเป็นคนที่อยู่ที่ไหนก็ตามนะครับ สามารถดูได้นะครับดูได้ทุกเพศทุกวัย
มาเบียวไปด้วยกัน
มาเบียวไปด้วยกันครับผม
อันนี้พร้อมไปถึงไหนแล้วแน่นอน
อะไรนะครับ
พร้อมไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วใกล้คอนเสิร์ตแล้ว
ตอนนี้กำลังเริ่มหลายๆยุคหลายๆอย่างอยู่ครับเริ่มเคาะเริ่ม confirm นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ที่สำคัญนะครับทุกคนนะฮะอย่าลืมนะครับฝาก Laneige Playground นะครับงานวันนี้ด้วย
แต่คอนเสิร์ตเรายาวจริงเปล่า
คอนเสิร์ตประมาณ 7 ชั่วโมงครับถ้าสมมติว่าใครกลัวอ่อมกลัวอะไรก็สามารถเอา Laneige นะครับไปทาให้ชุ่มชื้น
มาร์กได้เลย
มาร์กหน้าดูได้เลยนะครับเราทำทุกที่ให้เหมือนบ้านนะครับผมใช่ฮะ
สุดท้ายอ่ะ
โอเคเนาะอ่ะไปหญิงฝากหน่อยถึง Laneige สักหน่อยไหนๆก็มารวมตัวกันสี่คนแล้ว
ก็ขอฝาก Laneige ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะแบบเป็นลายของครีมบำรุงนะคะ หรือว่าจะเป็น cushion นะคะ ก็ฝากด้วย ใช้แล้วผิวใสผิวสวยแน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะ มาเป็นครอบครัว Laneige Family กับพวกเรานะคะเฮ้ยขอขายนิดนึงได้ไหมอ่ะ
ขายเลยค่ะ
แต่ไหนจะจิ้นอะไรอย่างเงี้ยคือเราเล่นละครด้วยกันใช่ไหม เดี๋ยวเราจะมีคอนเสิร์ตเป็นแบบว่า Last Twilight New Dawn Live on Stage นะคะ ก็จะได้เห็นมาร์คกับน้ำตาล อาจจะมี moment ต่างๆ เพราะในเรื่องเล่นคู่กัน
แล้วใส่ชุดแต่งงานไหมอ่ะ
อันนี้ก็ต้องไปดู
ก็ต้องไปดูคอนเสิร์ต
แล้วตอนนั้นที่ใส่มันเขินไหมหรือว่ายังไง
ตลกขำ
ตลก
อะไรอ่ะมันดูจิ้นนะเพราะในภาพนิ่งมันดูแบบว่า
มันดูแบบว่า
วิง
moment
เอางี้อยากรู้ตลกไม่ตลกใกล้แค่คืบหรือแค่ไหน ก็ไปดูได้นะคะ
เรายืนยันได้เนอะความจิ้นมันทำให้เรามีงานเนาะ
ด้วยก็ด้วย แต่ก็อยากฝากจริงๆ อยากให้เห็น moment ของเราสองคนความเป็นเพื่อนความสนิทของเราบนเวทีแหละว่าแบบเออนะตอนนั้นอะ
ความสนุก
ณตอนนั้นตอนซ้อมเราอาจจะทำได้ดีแต่พอมาเจอทุกคนอะไรเงี้ยเราอาจจะแบบหลุดคำออกมาอะไรก็อยากจะฝาก
มา
เราจะได้เห็น moment นั้นมั้ย moment หวานเหมือนอยู่ในซีรีส์
ผมตอนที่มีคอนเสิร์ตเนี้ยผมเดินบอกน้ำตาลเลยว่าเออเพื่อนถ้าแบบในซีรีส์อ่ะเต็มที่เลยนะ เราก็เล่นแบบในซีรีส์เต็มที่เลยนะแต่ข้างนอกก็คือมาน้ำตาล แต่ถ้าในแบบในคอนเสิร์ตนั้นอ่ะเราไปใน night กับพอใจ ถ้าทำอะไรไปก็คือในซีรีส์นะ
หนูว่า100%อยู่แล้ว หนูเป็นคนบอกด้วยซ้ำว่าซีนแต่งงานอ่ะให้จูบเลย
แล้วใครไม่100%หรอ
ไม่ใช่คือบทมันไม่ได้เขียนว่าจูบแล้วผมก็เคารพบทผมก็ไม่อยากให้แบบเอ้ยไปจูบไว้พูดเป็นผู้หญิงไงอย่างเงี้ย
แล้วนนท์นะนนท์เริ่มสงสัยแล้ว
แต่น้ำตาลพร้อมไง
สงสัยมั้ยสงสัยมั้ย
ไม่สงสัยครับเป็นการทำงานปกติเลยครับใช่ผมทำงานกับน้ำตาลมาก็เป็นอย่างนี้เลย
ก็จูบกันเหมือนกัน
ก็เป็นอย่างนี้เลย
การแสดงนั้นนนท์เริ่มไม่ได้แล้วตรงนี้
โอเคขอบคุณครับเด็กๆขอบคุณ
นะคะ
เด็กๆเสิร์ชแล้วไปเพราะเดี๋ยวที่ถ่ายต่อ